มะนาวเป็นไม้ผลตระกูลส้มประเภทหนึ่งที่ปลูกกันอย่างแพร่หลาย พันธุ์มะนาวที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและปลูกกันในประเทศไทยปัจจุบันได้แก่ มะนาวแป้น มะนาวหนัง และมะนาวไข่ ปัจจุบันจากสภาวะอากาศที่ร้อนและย่างเข้าสู่ฤดูแล้ง ส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรเริ่มได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะสวนมะนาวของเกษตรกรทั่วประเทศ ทำให้การผลิตทางการเกษตรอย่างมะนาวขาดตลาดและแพงขึ้นเรื่อยๆ ราคาเมื่อวันก่อนอยู่ที่ลูกละ 8-10 บาท แต่วันนี้ราคามะนาวได้ลดลงเหลือลูกละ 5 บาท และยังไม่แน่นอนว่าราคาจะเท่านี้ไปจนจบฤดูแล้งหรือไม่
มะนาวมีรสชาติและกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ และเป็นส่วนประกอบของอาหารหลาย ๆ ชนิด ปัจจุบันมะนาวมีราคาที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค บ้างลูกค้าซื้อมากน้อยยังไงอะคะ
เขาก็ซื้อน้อยลงมาเอาใส่เอาเป็นน้ำไปแทน เอาที่มันเป็นมะนาวที่มันเป็นขวดไปแทน อันนี้แค่ไปให้ไปบีบบีบให้มันมีกลิ่นของเปลือกมะนาวนิดๆแต่เขาจะเอาเป็นขวดน่ะเยอะกว่า อันนี้เขาจะซื้อไปแค่นิดหน่อย แต่เขาจะเอาไอ้ส่วนนั้นผสมเยอะ เพราะว่าถ้ามันแพงใช่ป่ะมันก็ เขาก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกเวลาเขาซื้อไป แต่ว่าเขาจะเอาผิวมันเนี่ยไปคั้นๆแล้วให้มันมีกลิ่นของสีผิวมะนาวเนี่ยใส่ไป แต่ว่าถ้าเอาไปอย่างนี้หมดเลย มันก็ เขาก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมาย เพราะ ต้นทุนมันหนักใช่ปะล่ะไปบีบใส่มันก็แพง แต่เขาจะเอามะนาวที่เป็นขวดใส่ไปเยอะมากกว่าไอ้เนี่ย แต่ตอนนี้มันลดแล้วแหละราคาลดลงมานิดนึงแล้ว ไม่มันกำลังถ้าฝนตกหน่อยๆมันก็ลงมาแล้ว เนี่ย
การลงทุนก็เยอะกว่าเดิมแต่ก็ขายได้ปกติเหมือนเดิมถ้ามีลูกค้าประจำนะ ก็แล้วก็ได้เงินมากกว่าเดิม
ตอนที่ ช่วงแพงนี่ลูกค้าเยอะไหมคะ
ก็ แต่บางทีก็ซื้อลูกหนึ่งถ้าคนไม่ได้ไปใช้แบบขายอะนะกินเฉยๆก็ลูกหนึ่ง สองลูกเงี้ยเขาไม่ซื้อเยอะ แต่ถ้าลูกค้าประจำเขาก็ซื้อเหมือนเดิม ตอนนี้มะนาวลง
การลงพื้นที่สำรวจที่ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซานะคะ มะนาวได้มีราคาที่สูงขึ้น แต่ตอนนี้แม่ค้าบอกว่าราคากำลังลดลงแล้ว แต่ว่ายังไม่แน่นอนว่าราคาจะขึ้นหรือลงนะคะ นี่ก็เป็นมะนาวแป้นน้ำดีนะคะ ที่จะอยู่ในกองละ 20 บาทนะคะหนึ่งกองก็จะมีประมาณ 6 7 ถึง 7 ลูกนะคะ
มันขายได้เยอะทั้งปีอ่ะส่วนมากคนเดี๋ยวนี้นิยมใช้กันเยอะ
แล้วตอนนี้กับเมื่อก่อนขายตอนไหนเยอะ
ตอนไหนหมายถึงไม่เข้าใจหมายถึงตอนที่มะนาว
ช่วงที่มะนาวแพงกับตอนลงแล้วอะค่ะ
ถูก เออมะนาวตอนถูกมันก็น้อยหน่อย แต่ว่าเวลาช่วงมะนาวแพงก็จะใช้ได้เยอะ ไอ้พวกนี้มันเป็นเหมือนอะไรเรียกสารเคมีใช่ไหม สารปรุงแต่ง มีรสเปรี้ยวอะไรเงี้ย ผงไอ้ผงมะนาวอะนะ นั่นแหละแล้วก็ทำขึ้นมาแต่พูดถึงว่าใกล้เคียง ใกล้เคียงมันเลยขายดี
อ๋อ กำไรน้อย
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ครับไม่ก็ได้
ขอให้ผ่านก็ น้อยก็ยอมพอให้ผ่านหน้ามะนาวแพงไปหน่อยนึงเราก็ค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆมะนาวแพงก็ต้องยอมขาดทุนหน่อย
ขาดทุนเลยอะครับ
ไม่ขาดหรอกแต่กำไรน้อยลงมันก็ต้องลดลงเพราะว่ามะนาวตอนนี้มันโลละ80โลละ80ขายเป็นกิโลนะโลละ80กว่าเขาจะมาคั้นเป็นน้ำได้มันก็ทีนี้แต่ก่อนเราซื้อแค่กิโลไม่กี่บาทกิโล50 60เนี่ยตอนนี้มันขึ้น80นี้กำไรมันต้องไปอยู่ที่มะนาวเพราะมะนาวมันขึ้นใช่ไหม ของเราก็กำไรเราก็ลดลง
ก็ต้องยอม
เราก็ต้องยอมเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็ผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวก็มันก็จะถูก
ซื้อครั้งหนึ่งซื้อเยอะไหมครับ
ก็ทีละ5-6 โลอ่ะ
อ๋อโลละ80เนี่ยครับก็ต้องมานั่งคั้นเอง
บางทีก็ถ้าเกิดร้านประจำเราอยู่ถ้าเราไม่คั้นเองเราก็ไม่ไว้ใจเรากลัวแบบเขาผสมมะนาวให้เราต้องมาคั้นเอง ตอนนี้กำลังลงปลูกสวนมะนาวอยู่ <laughs> ปลูกเอง
ผลจากการที่ราคามะนาวพุ่งสูงขึ้นในปัจจุบัน ทำให้ผู้บริโภคจะต้องซื้อมะนาวแพงขึ้น ซึ่งไม่สามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทน หรือถ้านำมาทดแทนแล้ว รสชาติอาหารนั้นก็จะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ผู้บริโภคจะต้องระวังอย่างมากคือ น้ำมะนาวเทียมที่ผสมกรดซิตริก ซึ่งมีอันตรายต่อระบบทางเดินอาหาร และเสี่ยงต่อการบูดได้ง่าย หากว่ากรรมวิธีการผลิตไม่ถูกสุขอนามัย